เอาแล้วครับเพื่อนๆเราจะไป ขับรถเล่นสักหน่อย บรรยากาศดีช่วงนี้ ไปครับเพื่อนๆ นายจะนั่งดีวะบางที มันมาถึกโหนกนะ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I
เอาแล้วครับเพื่อนๆเราจะไป ขับรถเล่นสักหน่อย บรรยากาศดีช่วงนี้ เดี๋ยว อี พี นี้จะตัดเป็นสองท่อนนะครับผม ดูบ้านเขาโอ้โห เฮ็ดจังไดเนาะขี่รวยคือจังเข้าเจ้าเนี่ย มีฮอด บี เอ็ม ขั้นบักไง ขับแท็กซี่ โอ้ อันนี้บ้านสร้างใหม่เลยนะครับผม <laughs> แฟนเขากลัวครับผม เซ็กซี่เซ็กซี่ หล่อหล่อนี่ นี่ ไทยอยู่ไทย Jag kommer köra bakom, jag ska filma er.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ไปครับเพื่อนๆ อ๋อโอ้ทำไมเขามีคู่เราไม่มีวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยโอ้ ใครสนใจก็มานะจ๊ะ หาคนซ้อนอยู่นะ หาคนซ้อนหน่อยจ้า โอ้ยสุดยอด แหมมีคนกอดเอวทั้งสเอ้ยน่ะอิจฉาเด้วะ อหย่างวะ สุดจัดอีหลีวะ อ่ะไม่เป็นไร ดีแล้วไม่หนักรถคิดซะอย่างนี้ <laughs> โอ้ยเท่เว้ย สุดยอดครับเพื่อนๆบรรยากาศโคตรดีเลย บรรยากาศโคตรดีไอ้สัสแมงตีปากไอ้อะเจ็บใช่ไหม แมลงเยอะครับที่สวีเดนช่วงเนี้ย นี่นี่ เมียเมียยิ่งกลัวอยู่ยิ่งกวนเมียไอ้แต่ละคน นี่ร้านนี้มากินไอติมบ่อยนะครับผม นี่บีบแกเขาเขาดีใจเขาดีใจ อายุแกนี่โอ้โหน่าจะสามสิบ เกือบสี่สิบแล้วครับเนี่ย มีใบขับขี่แบบแทบจะทุกรูปแบบแล้วอะ รถสิบล้ออะไรก็มีโอ้โหสุดยอดอะ เอาใบขับขี่ ทั้งหมดที่นี่ยากนะครับผมแล้วก็โคตรแพงด้วย ถ้าไม่ชอบนี่คือทำไม่ได้นะเพื่อนๆ นี่ก็คือในเมืองของเมืองอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยขึ้นให้ทีหลังเนาะเพื่อนๆเพราะว่า ผมก็ไม่ เป็นคนสถานที่ <laughs> ส่วนมากก็มีแต่น้องพาขับ โอ้โห มาสวัยเลยจ้ะ ไม่รู้ว่าน้องบาสจะพาไปไหนนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งนะเพื่อนๆ สองทุ่มครึ่ง นางเซียนเพิ่งได้ไปขับขี่ ดูบรรยากาศสิเพื่อนๆโคตรสวยเลย สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆ กล้องเบี้ยวหรือเปล่าเหมือนกล้องจะเบี้ยวนิด แก้ว สุดยอดครับเพื่อนๆ โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยเพื่อนๆเลย ฟังทำไมไม่เชื่อมวะ หูฟังทำไมไม่เชื่อม ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะ <laughs> นั่นน่ะสิ สุดจัดทีเหลือ อ้าว เอามาเอามามา เพราะว่าหมูโตก็ต้องเติมขึ้นกัน หมู อ๋อโอเค จัดไปครับเพื่อนๆ <laughs> สุดจัดทีเหลือ สุดยอดครับเพื่อนๆเอ้ย บรรยากาศ สองทุ่มครึ่งโอ้โห โคตรสบายเลยเพื่อนๆ โอ้ย เขามีคู่แต่เราอยู่ตรงกลางไม่มีคู่อะไรวันนี้
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
<laughs> ดีแล้วไม่เปลืองน้ำมันรถไม่หนัก <laughs> เฮ้ย ใจเย็น แจ๋วโอ้บรรยากาศทางนี้แบบสุดยอดเลยเนาะ เก็บผักไหมล่ะ <laughs> โอ้สุดยอดแต่ทางนี้ไม่สุดยอดเลย ทางแบบ ลุงลังมาก ลุงลุงตุงนาง
เราทีมมา เราเราสามคน ถ้าเราสองคนน่าจะไปได้
ต้องค่อยๆไปนะจ๊ะทางกำลังทำใหม่
เกี่ยวข้าวแล้วก็เป็นรับจ้าง
รับจ้างเกี่ยวข้าวด้านนี้เลยนะครับผม โอ้โหเกี่ยวหญ้าเลย
รับป่ายาง เกตครับ
<laughs> รับปะยางละเจ็ด โอ้ มาแล้วเพื่อนเราโอ้ เห็นเป็นอย่างนั้นก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โอ้แต่ว่า รถเขานี่แบบเมียนั่งสบายเลยเว้ย <laughs> โอ้สุดยอด สุดยอดจริงๆเลยเพื่อนๆเลย อันนี้เขากำลังทำถนนใหม่นะครับผม ก็ ขับห้าสิบนะครับผม เวลาขับก็อย่างที่บอกนะครับผมก็เป็น ซิกแซกนะครับผมสลักสลับฟันปลานะครับผมไม่ใช่สลักสลับ <laughs> ทุยไอ้สัส ยาวไปยาวไป
เดี๋ยวฝั่งข้างหน้าครับเดี๋ยวเข้ามา
บาสไบเกอร์กับอาลีของเราต้องเติม น้ำมันนะครับผม โอ้โห เอาเข่าลงเลยไหมล่ะอย่างนั้นนะ
อ๋อ
<laughs> ต้องระวังครับผมเพราะว่าดิน ก้อนหินเยอะเปิดลื่น แล้วก็เวลาขับอย่างนี้ก็ ต้องระวังนะครับผมโดนหินได้นะครับผมเพราะว่าสิบลงสิบล้ออะไร โล่งนะจ๊ะเติมน้ำมันนะจ๊ะ
อ๋อ
เอ้ามันบ่เติมเดี๋ยวปะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ ฮะบอพี่เติมแล้ว ได้ได้ ไม่มีปัญหาน้อง
จะเติมน้ำมันครับแต่ไม่มีบัตรเติมเงินไม่มีบัตร
<laughs> มีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย
ต้องผมผมอ่ะดี
นี่
ลองดีเซลเปล่า
เฮ้ยอย่าเลย เดี๋ยวเครื่องพัง เขา แฟนแฟนเขากลัวครับผม <laughs> เดือดนะ
Du kände att blåsen ska ta.
อ๋อ เยอะอยู่ ต้องมี แต่ปั๊มนี้ปั๊มนี้ก็ปั๊มเคเหรอโอ้ปั๊มเคแม่งแพง ส่วนมาก ส่วนมากผมไม่ค่อยเติมนะผมปั๊มเคเนี่ย ผมจะเติมปั๊มตาหมี แฟน แฟน แฟนแฟนเขาบอกว่าขับไวแต่มันนั่งสบายนะ Du kan hålla här också. Här stabil också.
Det kändes att blåsen
Ja, nervös.
Och så när han svänger, vet du.
<laughs> Den är värre i våran, du sitter mycket högre. Du ser hur hon sitter. Uh. คุยเรื่องพรุ่งนี้ว่าจะไปไหนกันนะครับผม ไปกางเต็นท์กันก็เลยถามเขาว่าเขาอยากไปด้วยหรือเปล่า อ๋อ Är det, är det de som ska åka till det? Ja. Mhm.
เจ้าของบ่อน้ำมันดีๆนี่
Uh-huh. Ha? Han. Jag tankar till han. เฮ้ยอันนั้นอันนั้น <laughs> เพื่อนเขา อืม อ่ะอ่ะ อ๋อนี่ปั๊มน้ำมันมันเตะหรือยังหรือมันหุ่นกับหมูมัน อ๋อฮะ อ๋อให้หมูเติมฟรี หรือยังเด้บัวแหละเขาก็เสียเงินแหละ อ๋ออ๋อคือปั๊มเพื่อนเขานะครับผม ไปต่อตัว ใช่ไหมพอหลังๆมาก็ชอบเสยวะดิ ไปเลยโล่ง ไป <laughs> อยู่ดีเป็นคนดีซะงั้นมาดิ โอ้ ไปแล้วอาหลีข่อย โอ้ อาลีใจเย็นเบรกหลังกูไม่ดี <laughs> เบรกหลังพวกผมไม่ดีครับผมเดี๋ยวต้องไป เข่ง ต้องไปอันนั้นหันเข้าซะหน่อย เออต้องเปลี่ยนคันใหม่ครับทุยเฮ้ย บ้าป่ะ แกจะหาให้อาลีก็ยากอยู่แล้ว เอออาลีเขาบอกว่าต้องอยากได้ เอช วี โฟร์ เหมือนกันผมกับบ้านนี่ถึงกับกุ้มหัว ยูฮู โอ้ โอ้ ดูอาลีครับมันเซียนจัด โอ้ อาลีเซียนจัดครับผม สุดจัดที่หลีวะ ไม่กลัวเลยว่าทางเขาซ่อมแล้วให้ขับห้าสิบครับผม มันอยู่ที่ใจ ใบใบขับขี่ไม่พ้นสองปีเลย โอ้ โหยังยัง ยังไม่เห็นหน้าใบขับขี่เลยวะดิ โอ้ ขับได้ครับผมเพราะว่าที่นี่ผ่านแล้วก็คือมันมีอยู่ในคอมอยู่ใน อันนี้ ระบบของเขา แต่ แต่จริงๆแล้วเขาก็จับตรงเหล็กก็ได้นะตรงเหล็กข้างๆขาเขานะ อ๋ออยากกำฮะ อะไรวะ โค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  คนละโคยวะดิ เป็นไงได้ถามหรือยังเรื่องเบาะนั่งดีก็เอาบ่ล่ะ น่าจะนั่งดีก็เอาบางครั้ง มันบ่ถึกโหนกนะ โอ้ ถ้ามีสามคันนะเพื่อนๆเอ้ยนึกภาพดิ S พันสามคัน เอช ดี โฟร์ เหมือนกัน โอ้ยดูบัสดูดูมือบัสเลยอ่ะโอ้แจ๊ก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 อ่ะ
ไม่ขนามือพี่เลย
<laughs> เรื่องสิบแปดบวกต้องมาแล้ว ทำ อย่าลงนานะ อย่าลงให้นานะ นี่นางไม่เลิกครับผม นะ <laughs> แต่นางอยากป้าดต่อ นี่ต้องเอาไส้ออก เมียถึงกับหันมามองพวกผมเลยครับ นี่ถ้าถ้าขัดถ้าขับ เอส พันจะขนาดไหนวะเนี่ย ไม่พาเมียยกล้อเหรอวะ โอ้โหรู้สึก รู้สึกว่าร้อนไข่ขึ้นมาเลยเมื่อกี้ <laughs> เออนั่น นั่นน่ะสิ ของผมอีก หน่อยก็สองพันครับผม โอ้โหแดดส่องเบ้าตาชิบหายเลยครับพี่น้อง ถึงกับแสบเบ้าตาเลยทีเดียว ขับรถเผาน้ำมันเล่นครับผม <laughs> อะไรวะ ครับผม เมีย <laughs> อีหยังวะ โอ้ อะไรวะสงสัยอยากกินหอยนางรม แต่คืนนี้แต่คืนนี้กินไม่ได้นะ เดี๋ยวผมอิจฉา
บ้า
<laughs> ต้องต้องลองกันกันกันอะไรกันสั่น <laughs> กันสั่น <laughs> โอ้ วะเอะเอะ กลัวกลัว <laughs> แกล้งเมีย แกล้งเมียเล่นเข้ามา สุดจัดเลยโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว เจอกันครับผม โอเคครับเพื่อนๆเราก็จะไปเอาทางเมื่อกี้แล้วมาดิ พระอาทิตย์นั่นหรอหรือยังพระอาทิตย์ สวยมากเลยคือหมวกคาร์บอนให้ใส่แล้ว จังบนหนัก